ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก คะแนนหายไปไหนชำแหละความพ่ายแพ้พรรคประชาชนที่พิษณุโลกก็ต้องบอกนะครับว่าเรื่องของที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเรื่องของการเลือกตั้งซ่อมสสที่พิษณุโลกนะผลออกมาอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าพรรคเพื่อไทยชนะพรรคประชาชนแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับชนะก็คือชนะแพ้ก็คือแพ้นะครับผู้ชนะนะครับก็นะครับต้องแสดงความยินดีกับผู้ชนะและผู้แพ้ก็ต้องแสดงความเสียใจกับผู้แพ้นะครับแน่นอนครับผู้แพ้นะครับก็ต้องยอมรับในสิ่งที่พ่ายแพ้แต่นะครับการที่นะครับหลังจากที่พ่ายแพ้แล้วก็ต้องมาทบทวนมาวิเคราะห์นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแพ้เพราะอะไรทำไมถึงแพ้แล้วเอาไปเป็นบทเรียนนะครับที่จะแก้ไขในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะชนะมันเป็นเรื่องปกติครับการวิพากษ์วิจารณ์ในการมุมมองต่างๆนะครับที่ออกมาวิเคราะห์และวิพากษ์วิจารณ์ก็เป็นสิทธิของแต่ละคนที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้ แต่ไม่ใช่ว่าแพ้แล้วไม่ยอมรับความพ่ายแพ้นะครับแพ้นะครับตามกฎกติกาก็ยอมรับการพ่ายแพ้แต่การออกมาวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นสิทธิที่ทุกคนสามารถทำได้และเป็นการวิเคราะห์ในมุมของเขาเองซึ่งแน่นอนครับคนจะชอบก็ไปฟังคนไม่ชอบก็ไม่ต้องฟังแค่นั้นเองและที่สำคัญนะครับวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองชนะหรือพรรคการเมืองแพ้ประชาชนเนี่ยไม่สมควรทะเลาะกันเองเพราะแต่ละคนก็มีมุมมองของตัวเองถ้าเกิดคุยกันไม่ได้ก็ต่างคนต่างแยกต่างคนต่างอยู่เพราะประชาชนทะเลาะกันเองไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับจำเอาไว้นะครับว่าประชาชนทะเลาะกันเองไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับ คะแนนหายไปไหนเนี่ยช่อชำแหละความพ่ายแพ้พรรคประชาชนที่พิษณุโลกนะครับคะแนนหายไปไหนช่อชำแหละความพ่ายแพ้พรรคประชาชนที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับสิบหกกันยายนสองห้าเจ็ดนางสาวพันนิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้าโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์หรือ X เกี่ยวกับการเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกเขตหนึ่งซึ่งนายจเด็จจันทาหรือว่าบูนะครับจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยฟ้าชัยชนะนะครับเหนือนายณัฐชนนชนะบุรณศักดิ์หรือว่าโฟกจากพรรคประชาชนระบุว่า สำหรับท่านที่สงสัยว่าทำไมพรรคประชาชนแพ้คะแนนหายไปไหน หนึ่งหมื่น เพราะหมออ๋องเมื่อปี สองห้าหกหก ได้ถึง สี่ สี่หมื่น คะแนน ข้อเท็จจริงคือเมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กับผู้ที่ไม่ใช้สิทธิ์โดยคิดเป็นสัดส่วนคะแนนที่ได้เทียบกับคะแนนบัตรดีทั้งหมดนะครับหมออ๋องได้ สี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ โฟกได้ สี่สิบจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คุณบูได้ สี่สิบแปดจุดนะครับเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นปัจจัยนะครับความพ่ายแพ้มาจากสองสาเหตุหลัก หนึ่ง เนื่องจากการเลือกตั้งนะครับ หนึ่ง เนื่องจากไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าคนมาใช้สิทธิ์น้อยกว่าเดิมเลือกตั้ง หกหก คนใช้สิทธิ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งนี้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเราล้มเหลวในการรณรงค์ให้คนกลับไปเลือกตั้ง สอง นะครับพรรคเพื่อไทยได้คะแนนเพิ่มจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่สองเท่านะครับที่เห็นจากคะแนนดิบ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับจากการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ของนะครับคุณนะครับช่อพรรณิกาว่าเหตุผลของการความพ่ายแพ้เพราะอะไรพ่ายแพ้ยังไงแพ้แพ้แบบไหนและต้องเอาสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไปเป็นถอดบทเรียนในการต่อสู้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าก็เป็นสิ่งที่ต้องสมควรจะทำอยู่แล้วครับอย่างที่บอกชนะก็คือชนะแพ้ก็คือแพ้แต่แพ้แล้วนะครับจะต้องลุกขึ้นแล้วเดินต่อไปให้ได้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอยากอัปเดตให้ฟังครับ